พยัคฆ์ศรีขรเพชรแสงทองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
น่าสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ที่เพชรแสงทองยโสครับ
อยู่ที่ยโสธรเลย มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็ มีพวกพี่น้องในค่ายครับ แล้วก็มีพี่วิริยุทธ์มาช่วยครับ
อืมก็คือพวกในค่ายช่วยตัวใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
น่าร้อยแปดสิบสองได้ครับ
อืมน้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบห้าสิบหกครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้เราเจอกับเข็ม
ครับ
เข็มพลันชัยนี่เคยเจอไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ไปเรื่อยๆครับพอพี่เลี้ยงบอกก็เดิน
ก็ค่อยไปตาม ก็ไปตามสไตล์เนาะค่อยๆดูเป็นยกไป
ครับ
ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
ปาเจโร่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสองครับ
วันนี้ต่อยร้อย
สามเจ็ดครับ
โอ้โหใหญ่ขึ้นมา มีปัญหาไหมอย่างนี้
ก็ไม่ครับ
มันใหญ่ขึ้นไปไหม
ก็ใหญ่อยู่ครับ
อืมแล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ ร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่
ครับผม
อืมอ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ถึงร้อยมั้งครับ
ร้อยไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ คนยโสธรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็วันนี้เป็นกำลังใจผมนะครับ ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
ครับผมมากน้องชายครับ